สสส.ร่วมกับสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทย สานพลังเครือข่ายมหาวิทยาลัยต้นแบบลดปัจจัยเสี่ยง 5 แห่ง Kick off แคมเปญเราจะไม่มีวันทำร้ายตัวเองด้วยนิโคติน รับวันงดสูบบุหรี่โลก มั่นใจเยาวชนมีความตื่นตัว และรู้เท่าทันสารพิษนิโคตินที่มีอยู่ในบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า พร้อมส่งต่อและขยายแคมเปญนี้ในเครือข่าย และมหาวิทยาลัยที่สนใจ ภายใต้กลไกการทำงาน เด็กคิดเด็กทำ เด็กนำ ผู้ใหญ่หนุน นำร่องที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเป็นแห่งแรก
DPU เราไม่มีวันทำร้ายตัวเองด้วยนิโคตินครับ
เราไม่มีวันทำร้ายตัวเองด้วยนิโคตินค่ะ
ที่ผ่านมาแม้สังคมไทยจะมีการรับรู้และเข้าใจถึงพิษภัยของบุหรี่ว่าเป็นสารเสพติดที่อันตรายต่อสุขภาพ และหลายคนมีความพยายามลดละเลิกการสูบบุหรี่ได้สำเร็จทว่ากลับพบสถานการณ์สุขภาพที่น่าเป็นห่วงเมื่อพบกลุ่มเด็กเยาวชนมีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น เพราะธุรกิจบุหรี่มุ่งเน้นทำการตลาด โดยหวังล่าเหยื่อที่เป็นเยาวชน ให้กลายเป็นนักสูบหน้าใหม่ ด้วยการสร้างชุดข้อมูลที่บิดเบือน และสร้างความสับสนว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีความปลอดภัยกว่าบุหรี่มวน เพราะไม่มีการเผาไหม้แบบบุหรี่มวน แต่หารู้ไม่ว่าในบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ามีสารเสพติดอันตรายเหมือนกัน นั่นก็คือนิโคติน ตัวการอันตรายทำลายสุขภาพ ทั้งผู้สูบเองและคนรอบข้าง เพราะบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้ช่วยเลิกบุหรี่ แล้วยังเป็นประตูนำไปสู่การสูบบุหรี่มวน และสารเสพติดอื่นๆอีกด้วย นอกจากนี้การสูบบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดกลุ่มควันฝุ่น PM 2.5 และเกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม
ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าจัดมาหลายงานแล้วแต่ว่างานที่ได้เชิญเพื่อนๆมหาวิทยาลัยอื่นๆมาครับ นี่ถือว่าเป็นงานแรกของทางทีมงานของเราครับ ซึ่งก็รู้สึกดีครับที่ได้มีโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเรื่องของนิโคติน เพราะว่ามหาวิทยาลัยเองก็พยายามผลักดันในเรื่องนี้ครับ โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพ และก็เรื่องของสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้สภาพแวดล้อมในมหาวิทยาลัยนะครับดียิ่งขึ้น รวมไปถึง งานในวันนี้ครับพยายามที่จะใส่ รายละเอียด detail หลาย ๆ อย่างที่มหาวิทยาลัยกำลังขับเคลื่อน แล้วก็ เป็นจุดเด่นของมหาวิทยาลัยครับความสามารถของนักศึกษาในเรื่องของการเต้นเรื่องของชมรมภาคีเครือข่ายที่ทำงานกับมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นองค์กรเครือข่ายงดเหล้าที่เขาทำเรื่องของ งดบุหรี่แล้วก็งดเหล้าอะไรพวกนี้ครับเราก็พยายามที่จะเชิญมาในงานนี้เพื่อที่นอกเหนือจากมหาวิทยาลัยของเราอะครับก็คืออาจจะเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้เพื่อนๆมหาวิทยาลัยอื่นนะครับได้มีเครือข่ายเดียวกับเราด้วยครับ
เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก 2566 สถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทย ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยน้อยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต มหาวิทยาลัยสยาม และมหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งเป็น 5 มหาวิทยาลัยต้นแบบลดปัจจัยเสี่ยง จึงได้ร่วมกันจัดแคมเปญ เราไม่มีวันทำร้ายตัวเองด้วยนิโคตินขึ้น เพื่อสื่อสารรณรงค์ในกลุ่มนิสิตนักศึกษาและชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัยให้มีความตระหนักและตื่นตัวในการรู้เท่าทันปัจจัยเสี่ยงจากบุหรี่ไฟฟ้าว่าเป็นสารพิษสารเสพติดอันตรายโดยมีการจัดเวทีแถลงข่าวและเปิดตัวนำร่องที่แรกณมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตโดยมีนายนิติมุกยะวงศาผู้ช่วยรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเป็นประธานเปิดกิจกรรมร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
เนื่องในโอกาสวันที่ 31 พฤษภาคมเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกเราทั้ง 5 มหาวิทยาลัยนะครับรวมถึงสสส.และสถาบันยุวทัศน์เนี่ยก็เลยได้ผุดแคมเปญนะครับเราไม่มีวันทำร้ายตัวเองด้วยนิโคตินคือถ้าเราไปพูดเรื่องบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าก็อาจจะเกิดความรู้สึกที่มันกระทบกับน้องๆเนาะที่เขาสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเปลี่ยนมิติแล้วก็เปลี่ยนมุมมองว่างั้นเราไม่พูดถึงเรื่องบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าละเราพูดถึงเรื่องนิโคตินเลยตัวการสำคัญเลยที่ทำให้น้องๆติดบุหรี่ติดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ทำลายสุขภาพของตนเองเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นเวทีนำร่องนะครับเราจะ kick off กันที่นี่แล้วอีก4มหาวิทยาลัยประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพมหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยสยามนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเนี่ยก็จะมีการไปขับเคลื่อนต่อหลังจากนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแคมเปญระยะยาวทั้งในช่วงวันงดสูบบุหรี่โลกแล้วก็วันที่ 26 มิถุนาก็คือวันยาเสพติดนะครับก็จะลากยาวกันจนไปถึงเดือนหน้าเลยกันทีเดียวครับ
ทั้งนี้หลังจากกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเสร็จสิ้นจะเป็นการส่งต่อพลังการสื่อสารนี้ไปยังมหาวิทยาลัยต่อไปคือมหาวิทยาลัยน้อยกรุงเทพโดยมุ่งหวังให้เป็นการสื่อสารที่ทรงพลังและขับเคลื่อนได้ในระยะยาวครบทั้ง 4 แห่ง
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยแรกที่จัดโครงการเราจะไม่มีวันทำร้ายตัวเองด้วยนิโคตินนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพค่ะ ที่จะจัดในวันพุธที่ 31 พฤษภาคมนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยไหนก็สามารถมาตระหนักรู้ถึงพิษของสารนิโคตินได้ค่ะ
บุหรี่ค่ะเป็นปัจจัยแรกเป็นปัจจัยเสี่ยงแรกที่หลาย ๆ คนสามารถที่จะคิดที่จะริเริ่มที่จะริลองได้ตั้งแต่แรกเลยเป็นปัจจัยแรกที่สามารถง่าย ๆ ได้เลยด้วยซ้ำเราเลยรู้สึกว่าการที่เราสูบบุหรี่อะค่ะมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เราอย่างเพียงอย่างเดียว เรายังมีควันบุหรี่ที่ส่งผลกระทบให้กับคนอีกหลาย ๆ คนไม่ว่าจะเป็นควันบุหรี่มือสองควันบุหรี่มือสามอะค่ะและแน่นอนว่าอัตราการเสียชีวิต หรือว่าอัตราการเกิดโรคต่าง ๆ ของคนที่สูบบุหรี่อะค่ะมีสูงมากขึ้น และส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กและเยาวชนด้วย คือณจุดเนี้ยค่ะอยากจะบอกว่าให้ทุกคนถ้าเกิดไม่รักตัวเอง รักคนที่อยู่รอบข้างบ้างก็ได้นะคะ